นี่นะคะคือจุดที่พบศพตำรวจก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะผู้เสียชีวิตคือนายณัฐวัฒน์รักดีอายุสามสิบเก้า
ครับ
ถูกยิงเข้าที่หลังแผลหนึ่งกระสุนฝังในนะคะในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนหนึ่งปลอกใต้ศพมีเก้าอี้หนึ่งตัวมีหินลับมีดมีถ้วยกาแฟมีมีดกรีดยางขนำตรงนี้ค่ะอยู่หลังตัวบ้านของภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ นางเรวดีอายุสามสิบสี่ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีก็เอามีดกรีดยางไปลับที่ขนำตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละก็เตรียมจะกรีดยางกันตอนเช้ามืด ส่วนเธอกับลูกเนี่ยก็บ้านอยู่ห่างกันสักประมาณร้อยเมตรเอาลูกไปฝากไว้ที่แม่ ก่อนกลับเข้าบ้านชงกาแฟจะเอาไปให้สามี เดินไปหาสามีสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ครับ
ตกใจรีบวิ่งไปดูสามีคว่ำหน้าข้างขนำนอนจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ แล้วตัวภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงคนวิ่งไปทางหลังบ้านนะคะ
อืม
น่าจะเป็นคนก่อเหตุนั่นแหละก็เลยรีบโทรศัพท์ไปบอกญาติว่าสามีโดนยิงแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ตัวภรรยาบอกว่าที่ผ่านมาสามีเคยไปคบกับเพื่อนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเธอเคยเตือนแล้วแต่สามีไม่ฟังที่ผ่านมาเธอก็ถูกสามีทุบตีถูกทำร้ายบ่อยด้วย
เด็ดเป็นถึงมันนั่งไปดังหลับมีดว่าเดี๋ยวไปตัดยาง ได้ยินเสียงปืนเลยครับเยอะแล้วก็ไปตึงเลยกันนอนไหนเลย
อ๋อ
ได้ยินเสียงใครไปดูวิ่งไปจากกันแล้ว
เออยิงได้ยินปืนกี่นัดนะครับ
แต่เดียวก็
นัดเดียวเหรอ
นัดเดียว
มีมีมีเสียงมันมั่งกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่มีเรื่องมันมั่งกันมาไหม
ไม่เคยมีเรื่องอะไรเคยดี
อืมปกติไปรับมีดล่างบ้านทุกวันนะครับ
รับทุกวันเลยรับทุกวันเลย
ตำรวจสภ.ทุ่งสงตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปเก็บหลักฐานที่จุดพบศพเพิ่มเติม แล้วก็เรียกภรรยาเรียกพ่อของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเบื้องต้น แล้วก็ให้ทั้งสองคนไปให้ปากคำต่อที่สภ.ทุ่งสง เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเราไปตรวจสอบนะคะตรงขนำตรงนี้ค่ะยังมีคราบเลือดของผู้เสียชีวิตอยู่เลยมีสิ่งของของผู้เสียชีวิตหลายอย่างแต่มันมีตรงนี้ด้วยอะค่ะมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยคุณผู้ชม มีหลอดไม้ไผ่มีภาชนะใส่น้ำใบกระท่อมมีฟลอยด์ที่ถูกเผาไหม้แล้วก็มีมีดกรีดยางนะคะ
ครับ
ป้าของภรรยาผู้เสียชีวิตบ้านอยู่ใกล้ๆเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอเลี้ยงหลานที่ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตเอามาฝากไว้เนี่ยแหละ ก่อนเกิดเหตุไม่มีอะไรผิดปกติไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้ยินเสียงคนเดินผ่านได้ยินแต่เสียงหลานเขยกำลังลับมีดกรีดยางอยู่ที่ขนำแต่สักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตตะโกนร้องเรียกให้คนช่วยก็เลยถึงรู้ว่าหลานเขยถูกยิงตาย
มันไม่รู้ว่ายาเออ
หลานเขยไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เสียขวัญกันหมดนะคะ
ครับ
ก็ไม่มี
คิดว่าใครเป็นคนทำ
มันมันโอเคไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่า มันมัน แต่ก็มันทั่วว่าต้องอย่างปืนบ้านมันก็ไม่ได้เก๋เลย
อืม
แต่แต่ว่ามันให้อื่นมันก็บอกไม่ตู้นะคนเต็มอยู่มัน
อืมแต่ว่าตอนที่ว่าหลานอยู่ที่บ้านนั้นเคยมีปัญหากับใครไหม มีใครแปลกหน้ามาหาไหมก่อนที่จะเกิดเหตุ
มันก็ไม่มีความว่านั้นมันนานๆสักครั้งหนึ่งเข้ามา เดี๋ยวเลยมันนั่นเนี่ยคนกับคนคนใกล้ๆบ้านเลย
ตอนเช้านี้ก็ได้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นในรูปแบบยาเสพติดไม่เคยเลยครับไม่เคยมี
อืม
มีว่าจะหลักกล้องก็ไม่มีเตี้ยกับใครก็ไม่เราเข้า
อืม
ถ้ามีมั่งธรรมดากลัวกลัวพวกเมียแบบนี้เออเราก็อย่าไปเข้าใกล้เขาตรงนั้นนะ
ทราบว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุน่าจะหนีไปทางนี้ ใช่ไหมคะ
ครับน่าจะไปทางนี้เพราะทางนี้มันติดถนนมันทางท่านี้มันจะหลุกไปก็รู้ได้นะครับ
อืม
มันเป็นทางสัญจร
อืม
ซึ่ง
หมายความว่าสามารถเดินเท้าไปแล้วจะไปทะลุถนนได้
ครับ นั่นเดินไปนี่จากนี้ไปนี่ก็ประมาณไปขึ้นถนน
คุณผู้ชมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานที่เจอนะคะมันก็ไปสอดคล้องกับปมที่ตำรวจตั้งเอาไว้สองเรื่องหนึ่งคือขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
ครับ
สองเป็นปัญหาภายในครอบครัวเพราะภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าโดนซ้อมโดนอะไรด้วยนะคะแต่ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องขัดแย้งยาเสพติดมากกว่าอยู่ระหว่างหาเบาะแสเพิ่มอะค่ะ
ครับ เมื่อช่วงเย็นเนี่ยญาติได้ รับศพของนายณัฐวัฒน์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลุมพินีที่ทุ่งสงนะฮะเดี๋ยวจะสวดสามคืนนะครับ
ค่ะ
ฌาปนกิจวันเสาร์นี้ คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อของผู้ตายนะครับพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยไปอยู่บ้านภรรยาที่ทุ่งสงสิบสอง สิบสามปีแล้ว นะติดต่อกันล่าสุดก็เมื่อสัก เดือนก่อนนะครับ ลูกก็ไม่เคยบ่นว่ามีปัญหากับใครนะฮะ ส่วนคนร้ายเนี่ยเชื่อว่าคงเป็นคนใกล้ตัวลูกชายนี่แหละตามที่ลูกสะใภ้เล่าให้ฟังนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องยาเสพติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยนี่คือผู้ตายนะฮะขวามือเนี่ยนะฮะ คือพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกกับพ่อว่าเลิกไปแล้วยาเสพติดเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกโกหกหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวฟังพ่อนะครับ
ผมก็ไม่ทราบกันเพราะว่าผมอยู่ไกล
อืม
แต่ว่าที่คนนั้นคงจะมีมั้งแต่ว่าบอกผมว่าไม่งั้นแล้วลูกพายก็บอกว่าไม่แล้วเลิกแล้ว
อืม อืมลูกชายบอกไหมคะว่าว่าสงสัยใครเป็นเพื่อนสนิท
นั่นแหละเผื่อนเผื่อนกัน
เป็นเพื่อนที่มามาบ่อยๆอืมคือคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ไหม
กลับมาบ่อยๆครับ
เป็นเพื่อนเอ่อ สนิทมากไหม
เผื่อนนิดกัน
อืม
เคยดีกัน ดีกันมากเลยตั้งแต่ที่ลั่งเถียวได้กันก็เคยพิจใจกัน ลูกฝ่ายบอกผมแบบนั้น
อ่าพี่ใจกันลงเลย
ครับเชื่อได้แหละผมก็จำไม่
อ่าก็ต้อง ไล่สอบสวนขยายผลกันต่อนะฮะ